เราต่อเนื่องกันวันศุกร์ครับวันศุกร์เราวิเคราะห์ไประดับหนึ่งว่าเรื่อง เอ่อสถานการณ์จะเป็นยังไงแต่เช้านี้ต้องยอมรับว่าคืนวันศุกร์เนี่ย ประเด็นเรื่องยูเครนกับรัสเซียแรงขึ้นมาจริงๆแรงแซงเรื่องของเงินเฟ้อแรงแซงเรื่องของดอกเบี้ยด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดมีข่าวไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเขาให้ทหารในสหรัฐอเมริกาทหารอเมริกาออกก่อนแล้วให้ทหารนาโต้เข้านะครับบางคนให้สังเกตข่าวว่าเอ๊ะทำไมรัสเซียเงียบผิดปกติ ยูเครนรัสเซียเช้านี้สถานการณ์เป็นยังไง
ก็เอ่อ สหรัฐมีการถอนกองกองกองพลหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนายออกนะครับ
ครับ ครับ
พูดง่ายๆคือเขาก็ส่งสัญญาณชัดว่าถ้าจะมีเรื่องเนี่ยเขาจะไม่ไม่ยุ่งเรื่องการการทหารเขาจะให้นาโต้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมองว่านาโต้ก็เป็นร่างทรงร่างหนึ่งของของมีมีร่างทรงเป็นเป็นร่างทรงร่างหนึ่งของสหรัฐนะครับ
อ่า ครับ
ทีนี้เอ่อบรรยากาศเนี่ยผมว่ามันยัง ประเด็นความตึงเครียดเนี่ยมันโผล่มาจากฝั่งสหรัฐเป็นหลัก
อืม
ครับเพราะว่าคืนวันศุกร์เนี่ยคุณเจฟซัลลิแวนที่ปรึกษาความมั่นคงทาง ของสหรัฐเนี่ยแกก็ออกมา เอ่อเป่าประกาศนะครับว่ารัสเซียเตรียมบุกแล้วนะครับจากเรื่องของเขาได้ข่าวกรองมาหน่วยข่าวกรองรายงานมาว่าจะบุกภายในวันพุธนี้
ครับ
คือไม่ต้องรอละโอลิมปิกหน้าหนาวจบวันที่ยี่สิบนะครับเขาจะบุกเลยนะครับแล้วก็
อืม
เตรียมสั่งอพยพนะเจ้าหน้าที่สถานทูตทั้งหมดนะเช่นเดียวกับฝั่งอังกฤษและก็ออสเตรเลียก็สั่ง
ครับ
เจ้าหน้าที่สถานทูตนะครับ
อืม
ประโคมข่าวเต็มที่เลยนะครับแต่พอหลังจากประโคมข่าวไปปุ๊บ อ่ะทุกคนก็เริ่มตั้งหลักแล้วจริงหรือเปล่านะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มเริ่มมีการนิ่งมากขึ้นอ่ะประธานาธิบดีของยูเครนก็มองว่าเฮ้ยมันมันก็ด้วยข้อมูลที่มันมีอยู่เยอะแบบนี้เนี่ย มันก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะมีการยึดเขาบอกว่าเรื่องเซอร์ไพรส์มันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอเราก็ได้มีแต่การเตรียมตัวอันนี้คือฝั่งของยูเครนนะครับ
ครับ
ฝั่งของตัวสหภาพยุโรปเองเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าสถานทูตนะครับการดำเนินการต่างๆทั้งในส่วนของตัวสหภาพยุโรปแล้วก็ประเทศสมาชิกก็ยังคงดำเนินการอยู่
อืม
นะครับก็ยังคิดว่ายังคงดำเนินการอยู่ส่วนฝั่งสหรัฐเองเนี่ยนะครับแม้บอกว่าจะสั่งอพยพนะฮะเจ้าหน้าที่สถานทูตแต่ก็ยังไม่ได้สั่งอพยพพลเมืองสหรัฐที่อยู่ในยูเครน
ครับ
นะครับแล้วก็สถานทูตยังคงเปิดอยู่เพื่ออาจจะมีกิจกรรมต่างๆหรืองานเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งเชิงพาณิชย์ก็ยังเปิดอยู่วันเสาร์ประธานาธิบดี
อืม
โจไบเดนได้ต่อสายคุยกับตัว ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซีย
ครับ
คุยกันหนึ่งชั่วโมงก็เหมือนคุยกันคนละภาษาคนนึงก็บอกว่าคุณอย่าบุกนะถ้าคุณบุกก็เตรียมโดน sanction นะ
อืม
ก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับคุณจะต้องได้รับบทเรียนนะอ่ะอีกคนนึงนะครับประธานาธิบดีปูตินก็บอกว่าจะให้พูดกี่ครั้งก็บอกว่ายังไม่คิดจะบุก
อืม
นะครับแต่ที่มันดูตึงเครียดเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเพิ่มกำลังการกับกำลังทหารจากแสนกลายเป็นแสนสามแล้วก็ซ้อมรบกับเบลารุสแบบเต็มรูปแบบรูปแบบ อันนี้มันก็เลยทำให้ดูตึงเครียดนะครับแต่เขาก็ย้ำว่ายังไม่ได้มีแผนจะบุกนะครับฝั่งของรัสเซียยังคงยืนยันแบบนั้นฝั่งของสหรัฐก็ยังคงประโคมข่าวเหมือนเดิม ทุกทุกอย่างจริงๆแล้วมันเลยยังดูเหมือนไม่มีแน่นอน
อ่ายังไม่แน่นอนยังไม่แน่นอนอ่า
ครับ แน่นอนมันไม่ได้แน่นอนเลยไม่มีอะไรแน่นอนเลยมันเหมือนเป็นการปล่อยปล่อยข่าวกัน ค่อนข้างโคมลอยนะครับดีไม่ดีมันจะโอละพ่อกันนะครับเรื่องนี้แต่ทีนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าคือวันศุกร์เนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยมันลบไป หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอๆกับที่ลบเมื่อวันพฤหัส หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่มันต่างกันในไส้ใน
อ่า
วันพฤหัสเนี่ยลงหมดทุก sector
อ่า
หลังจากที่ข้อมูลตัวเลขเงินเฟ้อออกมา
ครับ
นะครับแต่วันศุกร์เนี่ยมันลงเฉพาะพวก tech พวกเซมิคอนดักเตอร์
ไทย tech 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 กับเซมิคอนดักเตอร์แรงมากครับแรงมากแรงมากครับ
แรงมากครับห้าหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพวก oil and gas หรืออื่นๆเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ใช่ครับ
ดังนั้นแปลว่าตลาดเนี่ยมันก็ไม่ได้ concern เรื่องของเฟดไม่ได้ concern เรื่องเงินเฟ้ออะไรมากแล้วมันมา concern เรื่องนี้
อืม
อ่ะมันถามว่าแล้วมันทำไมต้องมาชี้แจงให้ดูมันก็เป็นประโยชน์ต่อบ้านเราไง
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าบ้านเราก็มี oil and gas มีปิโตรเลียมนะฮะ
อืม อืม
มีเรื่องของแบงก์อ่ะมันทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวช่วยประคองตลาดได้
อืม
นะครับมันไม่ถึงขนาดว่าจะทำให้มี fund flow move ออกหลังจากที่เข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือตลอดตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย สี่หมื่น กว่าล้านมันไม่ขนาดนั้นนะครับ
อืม
เราจะสังเกตได้ว่า ตัวตัวตอนนี้ตลาดมันเริ่มมีอาการเกิด risk off
ครับ
ระดับหนึ่งทองพุ่งนะฮะน้ำมันขึ้น bond yield ลง
ครับ
ดอลลาร์ไม่แข็ง แต่ก็ไม่ออก
อ่า อ่า
ดอลลาร์ไม่แข็งไม่ออกนะฮะ แต่ผมก็เลยสื่อสารว่าภายใต้สถานการณ์นี้เวลามี risk off เกี่ยวกับพวก geopolitical risk เนี่ยดีไม่ดีมันจะเป็นบวกต่อไทยเพราะว่าไทยจะถูกมองว่าเป็น
อืม
safe haven ในตอนนี้
อืมอืมอืม tech
มันก็ทำให้บาทแข็งค่าได้
tech ก็น้อย tech ก็น้อย semi ก็จริงๆไม่ไม่เยอะหรอกมีอาจจะมีสองตัวที่ที่โดนลงอยู่แล้วอืม
ครับ ครับก็โดยรวมๆแล้วมันก็เลยมองว่าเราอาจจะติดลบแหละวันนี้ตามตามเพื่อนฝูงในเอเชียนะครับ
ครับ
แต่ไม่น่าจะรุนแรงครับผมเดาว่าก็คงไม่ได้ลบเกิน ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะติดลบประมาณสัก
ครับ
แปดเก้า จุดนะครับไม่ยังไม่ได้ดูทรงแล้วน่ากลัว แล้ววันภายในวันพุธนี้ถ้าไม่ได้มีการบุกจริงๆเนี่ยตลาดก็น่าจะผ่อนคลายเพราะว่าสหรัฐก็ประโคมว่าภายในวันพุธ
ครับ
นะครับแล้วหลังจากวันพุธอ่ะก็ให้ติดตามเรื่องข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านอาจจะเป็นข่าวดีออกมาก็ได้เพราะว่าก็มีรัสเซียเขาออกมาเปิดเผยแล้วว่าข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านตอนนี้มันมีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
ครับน่าจะเป็นข่าวดีให้ราคาน้ำมันมันอ่อนๆลงมาบ้างความกังวลเรื่องเงินเฟ้อก็ลดลงบ้างตลาดก็น่าจะประคองตัวต่อไปได้บ้างนะครับ
ครับแต่แต่ว่าคุณประกิตมองว่าต้นสัปดาห์เนี่ยมันมีความอ่อนไหวเลยวันพุธน่าจะดีขึ้นว่างั้นเถอะ
โดยรวม ใช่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 แต่ว่าไอ้ความอ่อนไหวก่อนวันพุธเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะรุนแรงเพราะว่าบ้านเราเองก็จะถูกประคองด้วยพวก
อืม
energy นะครับปิโตรเคมีอาจจะเป็นตัวช่วยประคองได้อยู่นะครับ
อืมครับ
โมเมนตัมของการที่ปรับเพิ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่น่าจะเสียหายรุนแรงมากนักนะครับ
ครับ กรอบการเคลื่อนไหวของดัชนีจะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
ผมคิดว่า หนึ่งหก แปดศูนย์อาจจะมีลงลงมา
อืม
test test แถวนี้แล้วก็ sideway รอพักตัวแล้วก็รอสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นได้อีก นะครับก็คิดว่าไม่น่าต่ำกว่าหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับ
ครับ อืม
ส่วนจะขึ้นไปเกิน
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ไปยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ในสัปดาห์นี้ไหมก็ยังไม่ได้อยากคาดหวังขนาดนั้นนะครับ
ครับครับเรามาเรามาเรื่องกลุ่มที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปตัวหุ้นและและสัปดาห์นี้เนี่ยโดยสถานการณ์ตอนนี้จับตาอย่างไรจับตาอย่างไรในหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจ
ก็แน่นอนเราก็ต้องโฟกัสไปที่พลังงานกับปิโตรเคมีต่อ
อ่าอ่าอ่า
นะครับ ปตท.สผ.ดูเหมือนว่าจะมีประเด็นบวกเข้ามานะครับเกี่ยวกับการลงทุนในพม่านะครับก็น่าเก็บเพราะว่าปตท.สผ.ราคาตรงนี้ก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงไปกว่าเมื่อเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเลย เมื่อ
ครับ
เมื่อปลายสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาเน้นย่อด้วยซ้ำไป
อืม
ก็ได้เอาสผ.ใช่ไหมครับอีกตัวหนึ่งก็สายปิโตรเคมีแล้วก็จะมอง ไอ วี แอล
ครับ
ในช่วงของโหมดพักตัวผมคิดว่ารอบนี้พักตัวก็ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบบาทมากนัก ก็น่าเก็บ
ครับ
นะครับเพราะว่า
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไปรายตัวเลยใช่ไหมตัวแรกออนไลน์ขออีกทีตัวแรกออนไลน์สัปดาห์นี้ตัวแรกออนไลน์
ตัวแรกก็สผ.ครับง่ายๆเลยตรงๆนะครับไม่ไม่ไม่เล่นท่ายากผมก็เน้นไปที่สผ.นะครับ
ครับ พลังงานต้นน้ำราคาน้ำมันขึ้นตอนนี้เก้าสามเก้าสี่ดอลลาร์ต่อบาร์เรลละสผ.ราคายังอยู่เตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่น่าจะขึ้นปิดวันศุกร์หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าตัวแรกสผ.นะครับอ่าย้ำอีกทีครับสผ.ที่ขึ้นเป็นพลังงานต้นน้ำและยังไงเป้าหมายในระยะสั้นจะเป็นยังไงครับ
โอ้สผ.นี่คือผมคาดหวังอะว่าถ้าไม่ได้เห็นหนึ่งร้อยสี่สิบก็ไม่อยากจะทำอะไรกับมันก็คือหมายความว่าไม่อยากจะ
อ่า
take take profit นะผมคิดว่ามันมีศักยภาพที่จะไปถึงได้หนึ่งร้อยสี่สิบในตอนนี้นะครับ
ครับ
เอ่ออีกตัวหนึ่งเนี่ยคือ ไอ วี แอล ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ spread เพชรพุ่งกระฉูดมากนะครับแล้วปีนี้มันจะมีเรื่องของผลที่เขาไป ควบรวมกับ Exentino นะครับแล้วก็
ฮะ
Huntsman น่าจะออกดอกออกผลในปีนี้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ราคาดูเหมือนว่าอยากจะไปนะครับที่ fair price ที่หลายๆคนมองกันไว้ที่ห้าสิบห้าบาทก็ยังมีพื้นที่ เราถ้ามันมีการย่อตัวลงมาในวันนี้มาแถวๆห้าสิบอ่ะผมว่ามันก็น่าสนใจ นะครับ
ครับ
ก็เน้นไปที่นี่เลยครับปิโตปิโตรเลียมกับตัวปิโตรเคมีนะครับสองตัวนะครับปตท.สผ.กับ
อืม
ไอ วี แอล นะครับ
ครับเอาวันนี้แนะนำแค่สองตัวสผ.กับ ไอ วี แอล
ใช่ครับ
ครับเอ่อกลับมาถามเรื่องสถานการณ์เรื่องอื่นนะครับอย่างเช่นเรื่องของของเศรษฐกิจในประเทศเรื่องของการเมืองมีอะไรที่ที่ต้องจับตาบ้างครับในสัปดาห์นี้ครับ
วันนี้วันนี้เลยนะฮะกกต.ก็พิจารณาเรื่องของมติขับยี่สิบเอ็ดสมาชิกนะครับกลุ่มคุณร้อยเอกธรรมนัสซึ่งมีสิบแปดสในขบวนนี้มีสส ระบบเขตเนี่ยอยู่สิบแปด สิบแปดท่านนะครับ
ครับ
ก็กกต.จะพิจารณาแล้วว่าเป็นการขับออกมิชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ
อืม
ถ้าบอกว่ามิชอบด้วยกฎหมายนะครับ ยี่สิบเอ็ดสมาเอ่อสิบแปด สิบแปดสสเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดซึ่งสภาพจากการเป็นสสได้เพราะว่าเท่ากับว่าเขา อยู่ได้สองพรรคในเวลาเดียวกันมันขัดรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
พรรคเศรษฐกิจไทยกับพรรคตัวพลังประชารัฐนะครับแต่ถ้าไม่ไม่ได้ขับเป็นการขับออกด้วยชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ไม่มีอะไรทุกอย่างก็เป็นไปตามอย่างที่มันอย่างที่มันเป็นในปัจจุบันนะครับทีนี้ผลในแง่การเมืองมันน่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดกกตบอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วสิบแปดสสต้องสิ้นสภาพเนี่ย ผมคิดว่าโมเมนตัมมันจะเหวี่ยงกลับไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
อืม
บรรยากาศการเมืองจะดีขึ้น
ครับ
มันจะดูบารมีของนายกรัฐมนตรีจะเบ่งบานนะฮะการประชุมสภาก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพของสภาล่มอีก
ครับครับ
นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าสมมติว่า ชอบด้วยกฎหมายแล้วอ่ายี่สิบเอ็ดสมาชิกนะครับได้ไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยแบบสบายอารมณ์เนี่ยบรรยากาศการเมืองก็จะเครียดอย่างนี้ไปอีกสักพักใหญ่จนกว่านายกรัฐมนตรีท่านจะสามารถที่จะจัดการบางอย่างได้นะครับ
ครับ
ความกังวลเรื่องของการยุบสภาในเร็วๆนี้ก็ยังจะมีอยู่
อ่า
ครับในกรณี
ก็ก็พูดง่ายๆพูดง่ายๆก็คือให้ดูว่าการแยกพรรคเนี่ยอ่าใช้คำว่าขับก็ได้อ่ะ
ครับ
จริงๆจริงๆเราก็รู้ๆกันอยู่นะอ่ะใช้คำว่าขับก็แล้วกันการขับเนี้ยขับได้ไหมเอางี้ดีกว่าถ้าขับได้ก็จะเป็นเป็นเป็นลบต่อรัฐบาลใช่ไหมกำลังจะมองแต่ว่าถ้าเกิดขับขับไม่ได้จะเป็นบวกต่อรัฐบาลเอาง่ายๆเลยครับ
ใช่ใช่ครับใช่ ได้ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
แล้วก็มันก็จะมีผลต่อการลงทุนด้วยสมมุติว่าถ้าการเมืองมันยังเป็นแบบนี้อยู่ต่อไปขับแล้วก็จะมีภาพเรื่องของการสภาล่มหลายๆครั้งแล้วก็มีแรงกดดันในหลายๆเรื่องเนี่ย การยุบสภาเร็วก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
เอ่อไทม์ไลน์ที่เขามองไว้ก็คือก่อนการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญในวันที่ยี่สิบสองพฤษภานะครับคือโดยปกติแล้วอ่ะการประชุมสภาสมัยสามัญที่เกิดขึ้นเนี่ยครับครั้งนี้เนี่ยจะสามารถยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติได้
อืม ครับ
นะครับโดยปกติแล้วเขามักจะไปยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงปลายสมัยการประชุม
อืม
อ่าก็อาจจะไปปลายสมัยการประชุมคือเมื่อไหร่ก็คือประมาณ สิงหากันยา นะครับ
ครับ
รอบนี้ ใครใครจะกล้าเสี่ยงใช่ไหมครับเขาอาจจะยื่นตั้งแต่ตอนเปิดประชุมสภาเลยก็ได้ซึ่ง
ฮะ
ตามรัฐธรรมนูญแล้วถ้ามีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจะไม่สามารถยุบสภาได้นะครับดังนั้นเขาก็เลยเล็งกันว่าถ้า นายกรัฐมนตรียังไม่สามารถที่จะประคองเสียงหรือดูแลเสียงได้แบบนี้เนี่ยมันอาจจะเห็นภาพการยุบสภาได้ในพฤษภาคมนี้
แต่กฎหมายเลือกตั้งก็ยังไม่เสร็จ
กฎหมายเลือกตั้งไม่เสร็จแต่เขาจะเปิดอาจจะมีการนะครับยื่นในเรื่องของพระราชกฤษฎีกานะครับในการขอเปิด
อ๋ อ
สมัยวิสามัญมีนาเมษานี้ก็อาจจะสามารถผ่านสภาวาระสองวาระสาม
ครับ
โอเคยังไม่เสร็จแต่มันน่าจะผ่านสภาแล้วพอผ่านสภาแล้วก็รอแค่กกตตรวจแล้วก็ยื่นทุนขึ้นทูลเกล้า
ครับ อ่าอ่าอ่า อ่าเข้าใจ
นะครับดังนั้นยุบสภาแล้วก็รอใช้กฎหมายเนี่ยในระหว่างนี้ก็อาจจะให้กกตออกกติกาหรือรัฐบาลออกจะพระราชกำหนดออกกติกาไปก่อนก็ได้
ครับ
มันก็ยังพอมีทางออกนะครับก็
ครับ
ก็ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับวันนี้วันเลยวันนี้มันเลยน่าสำคัญวันนี้มัน
ครับในเชิงการเมืองไทยชัดเจนครับชัดเจนครับคุณประกิตครับขอบคุณมากครับเช้าวันจันทร์ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่เอก